แฟนตอนเช้าเราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปดำน้ำกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะครับ เขามารับประมาณเจ็ดโมงห้าสิบมีรถรับส่งด้วยนะทุกคนไม่ต้องแบบเดินทางไปที่ท่าเรือเองเลยสะดวกสบายมาก ค่าอุทยานเขาก็จ่ายให้เรา เราจ่ายรวมในทริปหมดทุกอย่าง มีบุฟเฟ่ต์หนึ่งมื้อนะคะ ยาดมสอง
สอง
มันโอเคไหมให้มันใหม่ๆหน่อยไปไปกินข้าวกัน จากนั้นเราก็ไปกินข้าวกัน ส่งไงวะ
นะ
กาแฟช้อนเดียวพอไหม
ช้อนเดียวพอ เยอะไปไม่ดี เห็นเนาะ ครับเมนูที่คุณแฟนเตรียม ผักกินเยอะเกินไป ไปแฟนตอนนี้เรากำลังจะไป
ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยเนาะ โอเค Alright, everybody for the green color. The first one, I would like to calling your name and your hotel name. Please show your hand up for let me know, please. Maya Bay, Millet Lagoon, and the Viking Cave. For today, we are start early.
เราไม่ได้ถ่ายแบบรูปนี่เลย
ไป แฟนไปเลย
อย่างเงี้ย ลงเรือแล้วครับคุณพี่
ไปครับ เดี๋ยวพาคุณแฟนขึ้นเรือแล้ว
เมื่อที่โดนคาสั่งหัวเรือเลย พอเดินทางในนั้นว่าเหนือไปถึง
โทรศัพท์ตกแล้วก็
เอามาเก็บไว้ตรงไหน โอ้
แพงมาก
ไปขอบคุณครับ นั่งเลย เรือออกแล้วครับคุณแฟน
ถ่ายรูปก่อน
โอ้หน้าใส่เลย
ไปแล้วค่ะ
Go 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 อันนี้เราอยู่อ่าวไร่เล
ไม่เขา
แล้วคุณแฟน
ถ่ายรูปหน่อยดิ มาแล้ว เกาะแรกเลยครับทุกคน
มา
ไปกัน
ตามเก๋ไปเลย
อุ้ยสวยมากเลยใสมาก
วิเห็นปลา
อืม ตรงนี้เขาอนุรักษ์หรือเปล่า
วันนี้
นี่เขาเช่าแบบส่วนตัวแล้วเนี่ย
ห้ามเดินออกนอกเส้นทาง อู้สี ทางนู้นลม นี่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  ไปครับ ตอนนี้ ใกล้ได้เวลากำหนดแล้ว
อาบแล้วปวดฉี่ด้วย จริงไหมเนี่ย
โอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลย let's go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 
เราวิ่งบนทรายด้วยอ่ะ
เอาละ เอาต่อไป ไปสถานที่ต่อไปกันเลย ต่อแถวครับ กับเรือ
อ่าทะเลอันดามันนี่แบบเขียวแบบมรกตเลย
แล้วก็หาดทรายขาว
เออขาวละเอียดมาก
ละเอียด
เราเจอฉลามด้วยสี่ตัว เบบี้ฉลาม
Baby shark ชัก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 
อะไร
จังเลย เร็วปรูด เร็วปรูดเร็วปรูด
เก็บแบตไปถ่ายที่อื่น
แบตเหลือเยอะอยู่
เธอไม่ช่วยเขาถืออะไรเลยดู
เดี๋ยวก่อน อ๋อ ร้อน ดีๆนะออกปิวนะ โอ้ ไม่ได้เปียกก่อนคนแรกอะ
เมื่อกี้ค่ะมันเป็นเรือเป็นทริปพีพีเหมือนเราเลย แต่ว่ามันเป็นโปรแกรมสำหรับ sightseeing คนที่แบบไม่อยากโดนน้ำไม่อยากอะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะพาล่องวนแบบนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะไปจอดที่เดียวก็คือที่เกาะพีพี
อืม
ทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางกลับภูเก็ต
อืม
ใช้เวลานั่งเรือใช้เวลา มันจะมีแต่ที่แบบเซอร์ไพรส์นิดนึงคนท้องคนที่เขาไม่อยากให้ลงเรือใช่ค่ะเราสามารถมาที่นี่ได้เฉพาะในช่วงที่น้ำขึ้นอย่างเดียว ถ้าเกิดว่าเป็นช่วง สิบค่ำถึง สิบสามค่ำนะพวกเนี้ยกัปตันเขาจะต้องมาเช็คหน้างานเลยว่าเข้าได้ไหม แต่ว่าของเราวันนี้ สิบห้าค่ำพระจันทร์เต็มดวงสามารถเข้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งบนเรือเข้าไปด้านในหาที่จอดเรือกัน
อืม
เรือจอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลงเล่นน้ำด้านหลังได้ ถ่ายรูปนั่งที่ด้านหน้าหัวเรือตรงนี้ถ่ายรูปได้นะคะยังไม่ได้ดำน้ำ
อืม
ยังไม่ได้ดำน้ำเดี๋ยวออกจากที่นี่น่าจะดำน้ำกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าดำน้ำหลังทานข้าวอ่ะอ้วก อ๋อใช่ใช่ ให้อาหารปลากัน
กินน้ำไปด้วยเหรอ โอ้ย
กินน้ำไปอ่ะ ไม่พอดี
เดี๋ยวก่อนก็ได้จมแล้ว
มันมันมันนี่ไหมมันถึงไหม
ไม่ถึง
แสดงว่าน้ำใสมากเลยเป็นถุงอะ มาเมื่อคุณนึกว่าฉลาม เรือ
หนักตัวเองนี่แหละ มา เออจะนั่งพัก
ฝากที่ไหน
อะไรวะ จบจากการว่ายน้ำแล้วเราก็จะไป ที่อื่นต่อ
Like that. But right here we can see the fish, we can see the coral, and if you're lucky, we can swimming with the baby shark.
Let's go.
จำจำ
ดีนะ
ได้ไหม
เฮ้ยถ่ายรูป ค่อยไปก๊อปปี้อ่ะค่อยไปเนี่ย อุ้ยเท่ว่ะ แรม แน่นแล้วใช่ไหม
ไป
โอ๊ต one two three.
โอ้ขึ้นฟ้าเลย เนี่ยปลาเพียบเลยอยู่ มีผลไม้มีสลัด มีชากาแฟ ผัดไทยไก่ทอด มีต้มยำมัสมั่น สปาเกตตี้ข้าว ไป ปกติคุณนายเขาจะถ่ายรูปก่อนแต่วันนี้กินก่อน
ดูหน้าเนี่ย หิวหิว
ต้มยำสปาเกตตี้ครับแล้วก็มีผัดไทยไก่ทอด มา เรือ
น้องลงไปเล่นอ่ะเรือมันโยกผิดกับอัน
หนูหนูก็กินน้ำไปหน่อย
เมาเรือตั้งแต่ตอนเรือจอดเลย
ถ้าไม่ลงเรือมันจะเมาเรือไม่ต้องลง
แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
ถ้านั่งอยู่เหมือนพี่เขาอะเมา
เออพี่อ้วกไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะ
เราต้องลง ก็ไกด์บอกอยู่ แล้วไม่ใช่ไกด์นี่ไกด์
พี่ทำพี่เอ่อดำน้ำไม่เป็นไงไม่มีใครสอน
สอนให้นะ
พอลงไปปุ๊บ น้ำเข้าไปมันรัดไม่แน่น
เอ็นดูอ่ะ เอาแว่นก่อนแสบตาไปหมด
ไปต่อ
เราเรือไหนเนี่ยสิบสี่มั้ง
นู่น
ขึ้นไปก่อนเลยไหมร้อนอุ้ยไม่อยากขึ้นอยากขึ้นคนสุดท้ายอ้วก
อ่ารอก่อนก็ได้ เฮ้ยร้อนนะแสบ
ไปล่มก่อน
แสบเลย เราจะไปเกาะไผ่เป็นจุดสุดท้ายเราจะต้องไปเที่ยว ตอนนี้ปล่อยให้ขึ้นไปก่อน เรือลำนู้น
ใส่หมวกแล้วดูดีกว่าเนาะ ผมมันในนี่อ่ะ
อืม
หน้าเขาบอกไหม
เนียนปกติ
ทำมีสิว
นายต้องสวยตลอดเวลา ทำทรง
ไงเอาเสื้อที่รักมาใส่แต่ว่ามีเสื้อคอกลมอยู่ไง
เป็นไรใส่ไปแล้วเดี๋ยวดี
ของอ้วนอ่ะ
เออ ปิดเมื่อกี้ก่อน กินข้าวอยู่อ่ะเดี๋ยวมันยังไม่ย่อย
ปิดได้ไหน ฮ่าฮ่าฮ่าใช่เด้ช่วยหน่อยประเดิม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ่า แล้วถุงมาจากไหน
ก็ถุงเรานี่แหละ
โอ้ นึกว่าหนีไปเซเว่นมา
อยากไปตอนไหน
อืม
หัวฟูมากอ่ะสั่งกระตังอ่ะ
หัวจะหลดเท้ากระโปงมาก
น่าเกลียดไหม
หัวเซิร์ง
ดูหัวเขาดิ
อืม
ผมหัวเขาอะ นี่ติดได้ไหมเนี่ย
กินได้ปะนะ
บ้าก็ต้องกู ได้ไหมลงไหมฟูไหม
ดูข้างหน้า
เนี่ยจะทำเหมือนเจนะ
โอเค อย่าลืมเก็บไอ้แว่นด้วยนะเดี๋ยวเราไปคืน เดี๋ยวไปเอาแว่นกัน
อะไรนะ
แว่น
แว่นทำไมเนี่ย
ดำน้ำอ่ะเดี๋ยวไปเอากลับมาถือไว้ เนี่ยหน้าเนียนไหม
อืม
อันนี้เป็นมันต้องฉีดอีกปะ
ฮะ
กันแดด
อะไรเหรอ
ไม่ต้องละ
อะไรนะ
ฉีดกันแดดอีกปะ
ฉีดดิ
แฟนแฟน จองที่เลยเดี๋ยวไปหาถ่ายรูป รูปเสร็จเดี๋ยวเขาไป
มันมีผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวมันร้อง
ของเราเล่นน้ำได้เดี๋ยวจะ
งั้นเราไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวฉันจะไปทำอีก โอ้ยร้อน แสบเลย
มันก็ดำดูได้นะเห็นดำแต่ว่ามันตื้น
ดูอะไร ไปครับ ถ้าตอนนี้เรากำลังจะเดินไปรอบๆก็
กินไปละ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนลงไปเล่นน้ำไงมันไม่ใช่เขตเล่นน้ำ ใช่ตรงนู้น
ไม่ได้เห็นขยะ
สวยงาม ว้าว พัก จากที่ถ่ายรูปไปเยอะแยะ ประมาณทริปนี้น่าจะประมาณล้านรูปได้ ดูดู อ่ะถ่ายเข้าไปอ่ะแหละเออ บิดเข้าไปตูดอ่ะ เย็นเลย ไป ลักกลับไปที่เดิมดีกว่า
ถ้าเขาถ่าย ถ่ายไหมวะ
นี่เรากำลังจะกลับแล้วครับ เวลาบ่าย
กลับแล้ว
บ่ายสามยี่สิบ
หาดสวรรค์นะครับ ต้องกลับแล้วนะครับ โอ้ยร้อน
อาบผิวอาบอาบแดด
เอาแต่ใจนะ
ขึ้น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  ขึ้นขึ้นขึ้น
เขาจะทำให้เขา
ต้องหมด ต่อหน้ากล้อง คนเป็นพยานด้วย
เขาก็ทำสถิติไงจับหำแฟนทุกที่ นี่
quickly quickly quickly
เป็นวิธีการจับให้เขานะ เมื่อวานเนี่ยเขาถือว่าที่รักขับรถเหนื่อยเขาก็จะไม่ติดใจความ
ปากหา
แต่ถ้าวันนี้ที่รักไม่จัดเขา เขาจะพิจารณาละ
พิจารณาว่า
ว่า จุด
มาทางไหน
โอ้ยรักเขาเดินเหนื่อยมาก เดินซิกแซกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว go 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 ไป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 
เขาบอกว่ากี่โมงก็จะ
บ่ายสามครึ่งบ่ายสามยี่สิบ
ทำตัวสิบนาที
ก็น่าจะขึ้นกันแล้วแหละ
โอ้ยไม่รีบข้างหลังก็ยังมีเต็มอยู่แฟนไม่รีบ เหนื่อย เหนื่อย
ก็จับไปดีพยุงไหม
ไม่ไหว จุกเมื่อกี้ดูตอนกระดกน้ำไปเยอะ
รออยู่ เบอร์ไหนวะ สี่ สี่สิบสี่สิบสี่
ขึ้นเร็วแล้วก็รอ
อยู่ไหนอ่ะ
หนักเสื้อส้มนะ อีกสามคนนะคะพี่ตามเดินตามไปอยู่คนไทย
ครับ ลุก
ครับผม Let's go ไปไป
สามเก้าเอาไปนี่ใช่ไหมเนี่ยแกแกว่ากำลังเดินมา
ฟ้าน่ะ
ใช่กลับที่พักแล้วเป็นไงบ้างครับ
ง่วงนอน
ง่วงนอนหมดสภาพเที่ยวทั้งวัน
จะหลับแล้ว
สุดยอดสุดยอดเรียบร้อยกลับมาถึง
แต่เราให้
ป้าคืน อันนี้ก็เอาของมาคืน
ใช่แล้ว พี่จองชื่ออะไร
ครับ
ชื่อดาค่ะ ชื่อดาโอเคสอง
ครับผมขอบคุณครับ โอเค
จบทริปแล้ววันนี้
Enjoy เป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับผม โอ้ยจะหลับ ซักผ้า เฮ้ยหล่อเว้ย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง